อัญญา ให้น้องให้น้อง
เอาไหมเอาไหม
เอา
อ้าวหนูกลัวเหรอเนี่ย
อย่าแลบลิ้นเลยแลบลิ้นแลบลิ้นให้ให้ตุ๊กแกเลย
อุ้ยโอ้ ให้ไปเอง
ตัวนี้
ฮัลโหลจับให้พี่ฟ้าหน่อยใครจับให้พี่ฟ้าหน่อย
จับให้พี่ฟ้าหน่อยลูก
พี่ฟ้าอยากให้ไปเอาให้ฟ้า
โทษทีนะ
น่ารักจังเลยไปเอาน่ารักจังเลย
ตึ๊ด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 
ขอค่ะ ขอค่ะ เดิน
อ๋ออันนี้ที่ไป
เอาให้ให้พี่เขาเลย
ให้พี่หน่อยไปให้พี่หน่อย
น้องพี่
น้องพี่น้องอะไรมาให้น้องอะไรมาให้ หยิบมากินไหม
อร่อยไหม จับนิดนิดจับนิดนิดเออ
นั่นแหละเพื่อน
ให้อัญญาให้อัญญาให้อัญญาลูก
ให้อัญญาให้อัญญา
อัญญา
ให้อัญญาให้น้อง
แลบลิ้นหล่อเลยลูก
ให้น้องให้น้อง
เอาไหมเอาไหม
เอา
อ้าวหนูกลัวเหรอเนี่ย
อย่าแลบลิ้นเลยแลบลิ้นแลบลิ้นให้ให้ตุ๊กแกเลย
อุ้ยโอ้ ให้ไปเอง
ตัวนี้
ฮัลโหล
ป้าเอ็มป้าเอ็ม
ให้ป้าเอ็มไหนป้าเอ็มคนไหนคะ
กลัวไปกลัว ไม่กลัวไปเอ็มกลัวไอ้มาไปเอ็มกลัว เอ็มกลัวเอ็มกลัวจะขึ้นมาเหรอไม่ขึ้นหรอก
เอ้ยกลัวของจริงด้วยนะ
ไอ้อัญญาไปแล้วลูกเอาไปเอาไปอัญญาไป เอาไปให้ฟ้าไป
อัญญาจับให้ป้านุชหน่อย
ใครจะได้ไป เออ เอาเอาเหรอเอาไหม
เอาเหรอขอสิคะขอ ขอ ขอค่ะอ่ะไอวาน้องขอแล้วแบ่งน้องหน่อย ตกลงอยากได้จริงปะเนี่ย แต่ไปเห็นไม่ชอบของจริง
เอาไปลูกเอาไปเฮ้ย
ไปจับ
ไอ้อ้วนอ้วนจับไปเร็วอ้วนจับไป
เอามา
เอาอะไรมาจับให้ฟ้าไปเลยจับให้ฟ้า
จับให้พี่ฟ้าหน่อยใครจับให้พี่ฟ้าหน่อย
จับให้พี่ฟ้าหน่อยลูก
พี่ฟ้าอยากให้ไปเอาให้ฟ้า
โทษทีนะ ระวังหัวระวังหัวลูกฟ้า เอามาเร็วเอาไปเร็ว
ใครมาเอาอะใครมาเอา
ใครมาเอาให้หน่อยเร็วไอวามาเอาให้หน่อย
อุ้ยไม่ผ่าน รู้ไงพี่ฟ้าอยากได้ไปเอาให้พี่ฟ้าหน่อยได้ไหมคะ
เอาเอาเอา
ไม่เอาไม่ตีไม่ตีโอ้ย เอาให้พี่ขวัญเลยดูหูน่ารักจังเลยเอา น่ารักจังเลย
ตุ๊ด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 
ขอค่ะ ขอค่ะ
อัญญากลัวเหรอลูก
ให้น้อง ให้น้องให้น้องเลย
ไปให้อัญญา
เออ
ไม่ใช่จิ้งจกลูกเขาไม่ ว่าส่วนใหญ่ที่ฉันเห็นเหมือนรายการวันที่เธอไปออกที่หนูแหม่มไม่ใช่
โนอยู่อย่างเงี้ย ฮะ ฮะ
อะไรวะ
ว้าย
ใส่เสื้อสีชมพู
อัญญาอัญญาไปให้ไอ้วะไอ้วะไปให้พี่เร็ว
วันที่ไปแชร์ข่าวไหม
พี่พี่ก๊อฟเสีย
ให้พี่ทีเร็ว เอาไปให้พี่ทีน้องพี
เออ
พี่น้องพีอยู่ไหน
แต่นั้นไม่ค่อยเห็นหรอไม่ค่อย
เอาไปให้เลยนะ
เป็นชุดโปรงสีชมพู
เดินเดินไปตรงกลางเลยลูก
เขาเห็นต่อ
เดิน อ๋ออันนี้ที่ไป เอาให้ให้พี่เขาเลย
ไปให้พี่หน่อยไปให้พี่หน่อยไอวา
ให้พี่ให้พี่
ไอวาให้พี่หน่อยค่ะ
นู่นพี่เขาคนนี้
พี่ทีกับน้องพี ไปตรงนู้นดิให้เขาเห็นไปเลย ให้เลย น้องพี น้องเอาของให้
น้องพี่น้องอะไรมาให้น้องอะไรมาให้
กระต่ายกระต่าย
ไปขอมาขอ พี่พีพี่น้องพีขอหน่อย พี่น้องพี น้องพีขอน้องหน่อยลูก น้องพี
ไอวาไอวา ไอวาขอพี่สิ ขอ
อย่าไปเอาละ
ขอค่ะต้องสะกิดก่อน ทักพี่ก่อนทักทักก่อน ทักทักก่อน
น้องพีขอขอน้องนะขออัญญานะ น้องพีขออัญญานะลูก เรานี่กลัวจริงนะ
กลัวเหรอเขากลัวเหรอตกลง
เออ
กลัวเหรอลูก อ้าวไม่กินแล้วเหรอไหนอ้ำสิ
มันเป็นการ
อ้ำอีกทีสิ
มันเป็นการแสดง
อ้ำไหนหยิบมากินสิหยิบมากิน
กินไหม
หยิบมากินไหม
อร่อยไหมอึ๊บ
เออ
กินทิพย์ป่ะ
อร่อยเนาะ
หยิบหยิบหยิบไหนหยิบตรงไหนหยิบตรงหางมันกินดิ
อร่อยไหมคะ เอาหยิบหยิบตรงนี้หยิบหยิบตรงหางหน่อยตรงหางหางอยู่ไหนหาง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 
ไม่รู้จักอะไม่รู้จักอืมอืม
อ้ำ
กินทุกอย่างแล้วเราอ่ะมันไม่ได้นะเราอ่ะ
อ่ะโป๊ก